สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการ เทพื้นบ้านนะครับ ที่บ้าน คุณตาทองนะครับผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ช่างทำงานกันนะครับ ลาดพื้นนะครับลาดพื้นใหม่
แล้วก็ส่งให้บ้านนู้นดู
วันนี้มาเยี่ยมนะครับพี่สำ คุณพ่อใหญ่ทองออกมาแล้ว มาดู นี่ทำกี่วันครับนี่
วันนี้วันที่3
โอ้ทำ3 วันช่างคนเดียวนี่
ช่าง5 คนวันนี้เหลือคนเดียว
5 คน โอ้วันนี้เหลือคนเดียวเพราะว่าเป็นงาน
คือเราปิดนิดนึง
ละเอียด ทำ3 วันนะครับขนาดเท่าไหร่พี่นี่ขนาดบ้านนี่
ไม่รู้เลย เขาวัดอยู่ช่างเขาวัด
เดี๋ยว ต้องถามช่างเดี๋ยวถามช่างเดี๋ยวเราไปมุมนู้นนะครับ
ช่างคนนี้ไม่ได้มันคงไม่รู้แล้ว
เขาไม่รู้เหมือนกันอันนี้ช่างหน้างานเฉยๆไม่ได้ช่างรับเหมา
พ่อไข่
พ่อไผ่ บ้าน12 ต้นใช่ไหมครับ12 ต้นไหม
ค่ะแต่สองต้นต้นมันถี่
มันไม่สู้เท่า เขาฉีดหรอกเพราะว่าอันนี้มันต้นเสาอะ
มีหัวหน้ารับเหมานะครับกำลังขัดหน้าอยู่ พ่อไผ่ ขนาดเท่าไหร่ครับนี่ความกว้างความยาวของเฮือนนะครับ
สัมภาษณ์ถ่ายคลิปอยู่ พี่นอนเลยเด้อ
10จักเมตรผมจำไม่ได้ครับ
บ่ประมาณ
ประมาณ9 10 เมตรนี่แหละครับ10 เมตรคูณ8 เมตรกว่านี่ครับ
อ๋อ10 เมตรคูณ
ประมาณ80
8คูณ 10ประมาณ
86 ครับประมาณ 86 ตารางเมตรนะครับ
8 คูณ อ๋อ86 ตารางเมตรประมาณนะครับประมาณข้างก็กันเอง
ครับ
ถือว่ากะเอาเลยก็กะระยะพื้นที่เอาเลยทำมา3 วันช่าง5 คนนะครับเทตรงนี้ โครงสร้างก็ข้างล่างก็มีหินเนาะหินมีเหล็กบ่ครับ
ครับมีหินมีเหล็กมีคาน
ทำเร็ว
มีคานด้วย
มีคานด้วยเทคานด้วย
ครับมีคานด้วย
อันนี้แบบหยาบบ่ครับคัดแบบหยาบบ่
ครับคัดหยาบ
เพื่ออนาคตปูกระเบื้องบ่
ครับ
โอ้ขัดหยาบไปอนาคตปูกระเบื้องนะครับ ใช้เวลาช่างขัดก็ต่างหากช่างเทงานหนักก็ต่างหากมาถึงขัดหน้านี่ทำกัน2 คนนะครับ นี่กำลังขัด
อันนี้ก็ทำจริงจังแล้วก็ทำเร็ว
ค่าแรงก็กันเองนะครับประมาณเท่าไหร่ครับค่าแรงประมาณนี้
ประมาณ7,000ครับ
รวมหมดหรือเปล่าครับ หรือว่าเฉพาะค่าแรง
เฉพาะค่าแรง
ค่าของนี้เจ้าของบ้านซื้อเอง
ครับ
แล้วเบ็ดเสร็จนี้ต้นประมาณเท่าไหร่ครับพื้นที่ตรงนี้ขนาดนี้
20,000 กว่าครับ
20,000 กว่า
ครับ
ประมาณ 20,000 กว่า
ประมาณ 25,000ขึ้นไป
25,000รวมค่าช่างด้วย
ครับ
25,000
ซื้อของหมด16,780 บาท
ประมาณ25,000ขึ้น
25,000ขึ้นนะครับ นี่คือการ งานต่อเติมนะครับบ้านหลังนี้ก็แต่ก่อนก็เป็น พื้นที่ครัวตรงนี้ก็ครัวแยกออกมาทางนี้ค่อยๆทำนะครับครัวก็ทำทีหลัง ตั้งแต่ผมมาเห็นตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะครับนี่ก็เป็น มีพื้นที่ของ เป็นซีเมนต์แล้วนะครับตอนนี้ ก็คล้ายๆว่าจะดูเป็น ทำความสะอาดง่ายขึ้น ไม่มีฝุ่นเยอะเพื่อประโยชน์ในการใช้งานที่บ้านนี้นะครับ นี่ความเปลี่ยนแปลงของบ้านนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ ไม่ได้ขัดมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวลื่นนะครับ ขัดหยาบๆช่างเป็นช่างบ้านสร้างทองนะครับรับงานทั่วไป
คืออันนี้ก็ ครับ ทุกอย่าง
ขนมก็ขาย
น้อง
ขนมหวานบ้านสร้างทองนะครับเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เพจขนมหวานบ้านสร้างทองรับออเดอร์ทุกงานนะครับงานบวชงานแต่งงานประชุม coffee break หรือว่าขนมเบรกนะครับในงานประชุมเบอร์โทรครับเบอร์โทรช่างครับ
080-1614768
ชื่อช่าง
ชื่อพ่อไผ่
พ่อไผ่นะครับแล้วก็สั่งขนมก็เบอร์นี้
ครับ
ขนมไทยโบราณนะขนมเป็นขนมพวกขนมอะไรบ้างครับ
ขนมหวานลอดช่อง
อ๋อ
ลอดช่องสิงคโปร์
ครับ
เปียกปูน
เปียกปูน มีการมีงานก็
พวกคองแข้ง
ครับมีของแคงด้วย
ครับ
มีการมีงานก็เรียกใช้เลยนะครับขนมหวานบ้านสร้างทองแล้วก็ถ้าเป็นช่างก็เรียกใช้พ่อไผ่ได้นะครับ รับงานทั้งอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับถ้าไปได้
คนเดียวกันนั่นแหละ ทั้งขนมทั้งอะไรเนี่ยคนเดียวกันหมด
คนเดียวกันหมดหลายอาชีพนะครับ นี่อาชีพบ้านเรานะครับทำหลากหลายอาชีพถือว่าขยันนะครับ
จะได้ให้ดูตาด้วย
ตากับยายก็นั่งให้กำลังใจนะครับตรงนี้
หนูก็ดูแล้วหนูคิดถึง
เราทำเหมือนง่ายจริงๆ แต่ว่าเวลาทำแล้วมันจะโอ้เราไปทำเองไม่ได้
มันง่ายไงก็แบบผมมันไม่ใช่ช่างนะ
ครับ
มันก็เบา
ผมถูเนี่ยเกียงไปซัดปูนแหว่งหมด
พ่ออยู่บ่ ปวด
โอ้โห
บ่ปวดแล้วเนาะ
ปวดเนื้อคาง
บ่โอ้
ของ ของ
ผมมาหลังบ้านมาดูเฟื่องฟ้า เก็บมะม่วงหาวมะนาวหูนะครับ บ้านพี่สามนี่ก็มี
เอาแต่ลูกสี ดำ
เอาไปทำน้ำดื่มครับนอนหลับดีใช่ไหมเฟื่อง
<laughs> หลับดีแม่ก็ชอบมาเลย
ครับ ถือว่ามา เที่ยวดูบ้านนะครับครับก็ถือว่ามาเยี่ยมแล้วก็มามะม่วงหาวด้วยนะครับ พอยัง ได้แล้วนะครับเฟื่องชอบนะครับทำแล้วให้พ่อให้แม่กินแล้วก็นอนหลับดี
มันก็จะออก
บ้านเราไม่มีนะ
บ้านเรายังลูกต้นเท่านี้
ไป นี่นะครับเต็มต้นเลย
เดี๋ยวจะไปหาถุงก่อน
ดกทุกปี เดี๋ยวเรามาอีกแล้วก็เอามาเก็บอีกแหละ นะครับ
นี่มุมนี้ไม่ได้เอาเลยเพราะมันอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเอาแค่นี้ก่อนละเดี๋ยว
เอาแต่มุมที่เก็บข้างนอก เยอะเลย
ร้อนเลยลุยมากเลยคนเดียว ใส่น้ำเพื่อกันไม่ให้ยางมันเลอะนะครับ
หาถุงใส่
หาถุงพลาสติกใส่ได้แล้วมะม่วง ไปเรากลับบ้านกันลาคุณตาคุณยาย
เอาเม็ดมันออกพวกที่ใส่ต้มเนี่ยก็
ไป
ยังไง ดีค่ะขอบคุณค่ะ
กลับแล้วครับผม กลับครับผม ครับ กลับแล้วครับช่างขอบคุณครับครับดีครับ มาได้เข้าห้องแล้วมื้อนี้มานางเล่นข้างนอกให้กำลังใจลูกหลาน <laughs> ไปแล้วครับพี่ครับดีครับ